เทควันโด แต่กุนขแมร์ไม่ใช่กีฬาที่ได้รับรองอย่างถูกต้องผ่านองค์กรกีฬาอย่าง
จากประเด็นดราม่าเรื่องมวยกุนขแมร์และ มวยลาวนะครับซึ่ง
เอ ไอเอ็มเอสหรือ
ล่าสุดที่มีนายกสมาพันธ์มวยลาวได้ออกมา
เอม และวาด้า รวมทั้งไม่มีชาติสมาชิกถึงสี่สิบชาติ
กล่าวถึงประเทศไทยนะครับว่า
และแข่งขันรายการแชมเปี้ยนชิพสามครั้งนอกประเทศ
มีการพาดพิงถึงการที่ว่าใครก๊อปใครหรือใครเป็นต้นฉบับนะครับ
จึงเป็นกีฬาที่ไม่มีคุณสมบัติ
แล้วก็
อีฟมาจึงแจ้งชาติสมาชิกในอาเซียนว่าไม่สามารถส่งเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ได้
เข้าใจประเด็นที่ผิดในเรื่องของการที่ กล่าวหาว่าไทย
เพราะจะมีเรื่องของการตรวจสารต้องห้ามและเรื่องผู้ตัดสินที่เป็นธรรม
บอยคอตในส่วนของ มวยกุนขแมร์นะครับหรือประเทศที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันมวยกุนขแมร์ใน
รวมทั้งความปลอดภัยของนักกีฬา ทั้งนี้ไม่ได้เป็นการบอยคอตแต่เป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ถูกต้อง
ซีเกมครั้งนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว อยากให้
ส่วนอีกประเด็นนะคะ
มาฟัง
ประเด็นสำคัญที่อีฟมาได้พูดในวันนี้คือการแนะนำ
คลิปข่าวนี้ดูนะครับแล้วก็จะได้เข้าใจที่มาที่ไป
ให้คณะกรรมการบริหารกุนขแมร์ปฏิบัติตามแนวทางเดียวกับสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ
จะได้ไม่เบี่ยงประเด็นหรือไม่ผิดประเด็นนะครับว่า เหตุผลที่เขาแบนเนี่ย ใครเป็นคนแบนแล้วก็แบนด้วยเหตุผลอะไรบ้างนะครับ
ในการเผยแพร่ให้กับนานาชาติได้รู้จักก่อนที่จะได้รับการยอมรับ
ไม่ใช่ว่าพูดไปแบบ
ซึ่งกว่าที่มวยไทยจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ต้องใช้เวลากว่า
ไม่ได้
สามสิบ ปี
ตรงประเด็นแล้วก็ไม่
ซึ่งมวยไทยเปิดตัวในระดับนานาชาติครั้งแรกก็คือในซีเกมครั้งที่สิบแปด
ถูกกับ เหตุผลที่แท้จริงที่ควรจะเป็นนะครับ
เมื่อปี คศ
ก็
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า
อยากให้พี่น้องทั้ง
หรือพุทธศักราช
ฝั่งสามนาฬิกาแล้วก็ฝั่งตรงข้ามแม่น้ำโขงนะครับได้ลองเข้ามาฟังดูเผื่อจะเข้าใจอะไรมากยิ่งขึ้นครับผม
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด จากนั้นได้รับรองการปฏิบัติตามข้อกำหนดขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้า ก่อนจะได้บรรจุให้แข่งในมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติอีกหลายรายการ
แล้วก็ในส่วนของเรื่องที่ว่ายูเนสโกให้การรับรอง
ทั้ง World Games
ขึ้นทะเบียน
World Combat Games กีฬามหาวิทยาลัยโลก
เป็นมรดกทางวัฒนธรรมนั้นคือโบกตอนะครับ
เอเชียนเกม เอเชียนบีชเกม
ไม่ใช่กุนขแมร์ต้องแยกออกจากกัน
และล่าสุดค่ะคือยูโรเปียนโอลิมปิกเกม
ให้ชัดเจน
จนได้รับการรับรองสมบูรณ์จากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเมื่อปีสองพันยี่สิบเอ็ด
จริงๆแล้วควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนที่จะพูดอะไรออกมา
หรือเมื่อปีที่แล้วนั่นเองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟัง ข้อมูลทั้งหมดกันครับ จะได้เข้าใจที่มาที่ไป
สเตฟานฟ็อกซ์ระบุว่ากุนขแมร์ถือเป็นชนิดกีฬาที่คล้ายๆกับมวยไทย ยูโด คาราเต้ เทควันโด แต่กุนขแมร์ไม่ใช่กีฬาที่ได้รับรองอย่างถูกต้องผ่านองค์กรกีฬาอย่าง เอ ไอ เอ็ม เอส หรือ เอมส์ และวาด้า รวมทั้งไม่มีชาติสมาชิกถึง สี่สิบ ชาติ และแข่งขันรายการแชมเปี้ยนชิพ สาม ครั้งนอกประเทศ จึงเป็นกีฬาที่ไม่มีคุณสมบัติ อีฟมาจึงแจ้งชาติสมาชิกในอาเซียนว่าไม่สามารถส่งเข้าร่วมการแข่งขันกุนขแมร์ได้ เพราะจะมีเรื่องของการตรวจสารต้องห้าม และเรื่องผู้ตัดสินที่เป็นธรรม รวมทั้งความปลอดภัยของนักกีฬา ทั้งนี้ไม่ได้เป็นการบอยคอตแต่เป็นการปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ถูกต้อง ส่วนอีกประเด็นนะคะ ประเด็นสำคัญที่อีฟมาได้พูดในวันนี้คือการแนะนำให้คณะกรรมการบริหารกุนขแมร์ปฏิบัติตามแนวทางเดียวกับสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ ในการเผยแพร่ให้กับนานาชาติได้รู้จักก่อนที่จะได้รับการยอมรับ ซึ่งกว่าที่มวยไทยจะมาอยู่ในจุดนี้ได้ต้องใช้เวลากว่า สามสิบ ปี ซึ่งมวยไทยเปิดตัวในระดับนานาชาติครั้งแรกก็คือในซีเกมครั้งที่ สิบแปด เมื่อปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยสามสิบแปด จากนั้นได้รับรองการปฏิบัติตามข้อกำหนดขององค์กรต่อต้านการใช้สารต้องห้ามโลกหรือวาด้าก่อนจะได้บรรจุให้แข่งในมหกรรมกีฬาระดับนานาชาติอีกหลายรายการ ทั้ง World Game World Combat Game กีฬามหาวิทยาลัยโลก Asian Game Asian Beach Game และล่าสุดค่ะ คือ European Olympic Game จนได้รับการรับรองสมบูรณ์จากคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด หรือเมื่อปีที่แล้วนั่นเอง เอ่อ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองค่ะ
ค่ะ